رمضان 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 يا حبيب.
พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่รักทุกท่าน ในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 เดือนอันประเสริฐ และเป็นห้วงเวลาสำคัญทางศาสนาอิสลาม ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกท่าน ที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจอันประเสริฐ เพื่อขัดเกลาร่างกายและจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ยึดมั่นในการทำคุณงามความดี สร้างกุศลอันแรงกล้าแก่ตนเอง รวมทั้งยังเป็นการส่งกำลังศรัทธาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และน้อมจิตรำลึกถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เพื่อเป็นทางนำแห่งชีวิต ในโอกาสอันเป็นมงคลในเดือนรอมฎอน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 นี้ ขอให้พระผู้อภิบาลได้โปรดประทานพรอันประเสริฐ ให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม จงประสบแต่ความสุขสวัสดี มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ บรรลุผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ที่ตั้งมั่นไว้ทุกประการ
رب تقبلنا يا رب بلغنا.